เราไปครับพี่น้องพี่น้องชนต้นไม้ชนต้นไม้คว่ำเลย เอาแล้วงานเข้าแล้วทีนี้เฮ้ยมาแล้วทุกคนโอ้ my god อะไรวะเนี่ย โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mon Bazou กันอีกแล้วนะครับผม part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยน่าจะเป็น part ที่3นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องปั่นไฟก่อนนะครับโอ้โหดูน้ำมันจะหมดแล้วทุกคน <laughs> ฟิวฟ้าแล้วงานนี้ผมต้องเข้าเมืองไปซื้อน้ำมันอีกแล้วนะครับผม เอารถคันไหนไปดี เอาคันนี้ไปดีกว่ามั้ง เอา BM ไปดีกว่านะครับผม BM เราก็แต่งแบบว่าเป็นเขียวดำนะครับผม สวยงามมากนะครับแต่ว่าอาจจะมีสนิมนิดนึงนะที่แบบว่ายังไม่ได้แก้นะครับแต่ผมว่าพ่นสีดำไปมันก็อันนี้แล้วนะพ่นสีดำไปมันก็เนียนแล้วนะไม่เห็นเป็นสนิมแล้วนะทุกคน ผมว่าไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง หรือเปล่า <laughs> แต่ที่แน่ๆคือท่อใหม่ครับเสียงดังกว่าเดิมนะครับผมดังแบบว่าเร้าใจแน่นอนนะครับผมเฮ้ยกระโดดชวบโหเป็นสไปเดอร์แมนเลย อันนี้ถังน้ำ ถังน้ำอะไรวะเนี่ยเอาไว้ทำอะไร น้ำมันมาจากไหน อ๋อมันมาจากรางน้ำนะครับผมเวลาฝนตกนะมันก็จะไหลไปตามรางน้ำนะครับแล้วก็ มากองอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงถังน้ำนะครับผม มันมีให้เราประกอบ buggy ด้วยทุกคน 0/6 เอ้ยมันมีชิ้นส่วนอยู่ใน นี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่ไงชิ้นส่วน buggy นะครับผม เอาไปใช้ประกอบได้ไหม อ๋อ ตอนนี้ 1/6 แล้วแสดงว่าเราต้องหาอีก5อันนะครับผม เป็นส่วนประกอบของ buggy นะครับ โอ้โหแน่นอนแน่นอน ผมยังไม่เคยขับ ATV เลยอ่ะ ขอลองขับหน่อยได้ไหม เอาเรื่อง อุ้ยเสียง ATV เร้าใจมากครับทุกคน เฮ้ยแน่นอน มี parking brake กดอะไรถอยหลังวะ <laughs> ลืม เดี๋ยวเดินหน้าได้ไหม เดินหน้าออกทางนี้ปึ๊บ เอ้ยเอาเรื่องอยู่ ไอ้ยะวู้ฮู้โอ้ เฮ้ย ATV แรงว่ะทุกคน เข้าท่าเข้าท่า อุ้ยแรงจัดประหลัดบอก ประหลัดโทรมาบอกว่าแรงจัดโอ้ยอุ้ยอุ้ยคว่ำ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  ไปขี่ตามทางขี่ตามทาง นี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องครับแรงจัดประหลัดบอกเฮ้ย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  เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เจออะไรไม่รู้ครับผม อันนี้อะไร เขาบอกให้เราเอาพายล็อกนะครับผมไม้พายนะครับผม ไม้ต้นพายใช่ไหมเอาไม้ต้นพายใส่นะครับ64อันนะครับผมแล้วมันคืออะไรมันคือกระท่อมน้ำตาลหรือเปล่า ที่เขาให้เราสร้างอ่ะทุกคน เดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เอามันอยู่ตรงนี้ว่าผมไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยเนี่ย เอามันอยู่ใกล้ๆเรานี่ว่า เดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน โอ้ ATV แม่งขับมันมากทุกคน ไปครับ ยกล้อ แรงจัดแรงจัด เดี๋ยวเบรกเบรกเบรก เอ้ยมันมีแผ่นขึ้นมาอีก2แผ่นแล้วว่ะทุกคนมันมี to do buggy นะครับผมก็คือ quest ประกอบ buggy นะครับแล้วก็ quest อะไรวะเนี่ยชนะ5ครั้งนะครับผมใน Night Meet ก็คือแข่งรถให้ชนะ5ครั้งนะครับผม เอาเงินรางวัลมา5ครั้งไอเนี้ยเหมือน torque wheel อ่ะมันคืออะไรวะผมว่าน่าจะเป็นการไขน็อตนี่แหละมันต้องมีน็อตสักตัวหนึ่งอ่ะที่มันไขไม่สนิทนะนี่ไง เรียบร้อยครับเช็คเรียบร้อยนะครับผม Torque the wheel นะฮะ สรุปคือหมุนน็อตมันไม่แน่นนี่เองนะครับผมนี่ไงเขาบอกให้เราสร้าง sugar shack นะครับผมหรือว่ากระท่อมน้ำตาลใช่ไหมผมว่าต้องเอาเลื่อยไปแล้วล่ะเอาเลื่อยไปตัดไม้ดูแล้วเหมือนจะต้องใช้ไม้เยอะลืมดูว่าแถบข้างบนมันหิวแล้วแล้วก็ energy เหลือน้อย เดี๋ยวเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอ energy ทำไมเหลือน้อยวะ กินก่อนกินก่อน energy เราเหลือนิดเดียวครับผมหรือเราจะนอนก่อนดีถ้านอนปุ๊บมันจะไปตื่นกี่โมงวะ ไหนลองดูดิดูซินอนแล้วตื่นกี่โมงครับตื่นตอนเย็นครับผม5 โมง แล้วเราจะตัดไม้ได้ไหมเนี่ยตัดไม้ทันไหมทุกคน ตื่นซะ5 โมงเชียวเขาบอกว่าต้องใช้ไม้พายนะครับผม ต้นพายมันเป็นต้นยังไงวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อต้นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับผมตัดต้นไม้ครับผมชวบ ตัดต้นพายนะครับเขาเอาแต่ต้นพายเนาะเราก็จะตัดแต่ต้นพาย เรียบร้อย ใช้ตั้ง64ท่อนนะทุกคน วันนี้มันจะครบไหม64ท่อนน่ะ <laughs> ดูซิมันจะร่วงเปล่า เฮ้ยไม่ร่วงไม่ร่วง โอเคอยู่โอเคอยู่คือเราจะต้องค่อยๆขับนะครับผม ไม่งั้นน้ำมันนี่ไงนี่ไงนี่ไงเกือบร่วงแล้ว นิดเดียวนิดเดียว จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึง กดเกียร์ถอยหลัง ชูแวบ ได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ได้6ท่อนแล้วอีก64ท่อนโอ้โห วันนี้จะได้ไหมเนี่ยทุกคนผมว่าเรากลับก่อนดีกว่าไหมกลับไปแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปแข่งรถดีกว่าทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะไป แข่งรถกันนะครับ รับรองคืนนี้ผมชนะแน่นอนอันดับแรกเลยนะครับเปิดไฟก่อนนะแล้วก็ค่อยสตาร์ทรถ โอเคผมชอบเสียงรถเราอะเสียงรถเรานี่มันเร้าใจมากทุกคน สุดยอดถึงความเร้าใจนะครับ ไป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  โอ้เสียงดังขึ้นนะ เสียงแบบ เล้าๆเลยนะครับ ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแข่งรถกันนะครับผม ก็เขาบอกให้ชนะ5ครั้งใช่ไหมเราก็ ทำไงก็ได้ครับให้ชนะ5ครั้งนะครับ แล้วเราจะได้แบบว่า ปลดล็อก quest ใหม่นะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะสักพักหนึ่งแหละ น่าจะเดี๋ยวมันคงจะ spawn ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ 3 ทุ่ม 50แล้ว น่าจะจอดประมาณตรงนี้ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราก็ ลงจากรถนะครับผม มาแล้วทุกคน นี่ คุยกันไปเรื่อยครับ อ่ะ ฉันต้องการจะแข่งนะ50เหรียญครับผม มาพร้อมลุยพร้อมลุย เฮ้ยว่าไงเพื่อน อยากแข่งกับเราใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้นะ พร้อม 2 1 ไป จังหวะนี้ครับ โอ้โห เราออกตัวทำไมช้ากว่าเขาวะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวโค้งหน้าเราแซงแน่นอนนะผม เพราะว่า ยังไงเราก็ต้องชนะครับ เราเป็นพระเอกไง นี่ <laughs> ไปครับ ไปครับ ชนะใสๆทุกคน โอ้ ชิวๆอ่ะ นี่ชิวๆครับผม สุดยอด ได้มาอีก50บาทนะครับผมเฟียวฟาวเฟียวฟาวพอแข่งเสร็จปุ๊บ เหมือนมันจะกลับบ้านเลยนะทุกคน เราก็ กลับบ้านเหมือนกันทุกคนนะ เพราะว่า ดูแล้วไม่มีกิจกรรมที่จะทำอะไรนะ อย่างอื่นนะไม่มีนะทุกคน เอ้ยไปเพื่อนกลับบ้านกัน <laughs> เฮ้ยเราท้าแข่งอีกรอบได้ไหม เขาบอกว่าวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะ ค่อยมาแข่งวันหน้านะครับผม แสดงว่ามันแข่งได้วันละครั้งนะครับผม ไปกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านไปนอนนะครับผม แล้วพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาตัดไม้ต่อนะครับ เขาบอกว่าต้องใช้64ท่อนเลยนะ คิดว่าวันนี้น่าจะทำทันอยู่นะครับ ไปไปยาวไป ยาวไปครับพี่น้อง พี่น้องชนต้นไม้ ชนต้นไม้ คว่ำเลย เอาแล้วงานเข้าแล้วทีนี้ รถคว่ำอ่ะ <laughs> ทำยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมมีไอ้ที่นี้อยู่ ยึดอย่างนี้ได้ไหม พลิกได้ไหมเนี่ย ได้เปล่า เออ ได้ว่ะทุกคน ได้ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โอเค ปิดครับ โอ้ เกือบไปแล้วทุกคน <laughs> มาแรงจัดรถคว่ำเลยเนี่ย โอ้เสียวสันหลังวาบเลยนึกว่าจะต้องเล่นใหม่ซะแล้ว <laughs> ตอนนี้น้ำมันเราเหลือครึ่งถังเองว่ะ เอ๊ะรถเรามันพังหรือเปล่าวะเวลามันคว่ำเนี่ย ผมก็ไม่เคยสังเกตสักทีนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเป็นไรหรอกมาเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันต่อดีกว่าทุกคนผมจะเอาให้มันได้ครบ64ท่อนวันนี้อย่างไรก็ตามครับเข้าเมืองก่อนดีไหมมันต้องเข้าเมืองอีกรอบว่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเรากลับมาจะ save ไม่ได้อะต้องไปซื้อน้ำมันก่อนนะครับผมไม่งั้นกลับมา save ไม่ได้นะรู้สึกชีวิตเริ่มลำบากแล้ว <laughs> ชีวิตผมเริ่มลำบากขึ้นมาทันที ผมชอบท่อใหม่ว่ะเสียงมันเร้าใจมากเลยนะครับ เสียงมันค่อนข้างเพราะเลยทีเดียวนะครับผมมันอยู่ตรงไหนวะปั๊มอ่ะนี่ปั๊มอยู่นี่ โอเค มาถึงปั๊มสักที แล้วก็เอาน้ำมันซูเปอร์นะครับผมเติมเข้าไปเติมแบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> เฮ้ยเขาท่าดีว่ะมันไม่หกนะครับผม เต็มละ เดี๋ยวก่อนเปิดฝานี้ก่อนเติมน้ำมันรถเราด้วยนะครับ เติมให้เต็มเลยนะครับผมตอนนี้มีเงินอยู่ตั้ง600เดี๋ยวซื้ออะไรไปดีวะ จะซื้อที่ซ่อมสนิมดีไหม จริงๆอยากได้ล้อตอนเนี้ย มันน่าจะมีสปอยเลอร์ขายเนาะ ถ้ามีเนี่ยผมว่าเฟี้ยวฟ้าวเลย ปิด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  แล้วก็ปิดอันนี้ด้วยปิดแกลลอนด้วยนะครับ แล้วก็ใส่รถไว้พี่มีอะไรขายบ้างไหนผมขอดูหน่อยสิ มีกาแฟว่ะซื้อกาแฟไปไว้กินดีไหมทุกคน ซื้อดีกว่า เผื่อแบบว่า ต้องการพลังงานนะครับผมกินกาแฟจะได้ตาค้างนะ เอาไปสัก2แก้วแล้วกันมาแก้วละแค่2 บาทนะครับผมไหนลองซื้ออันนี้ไปดิ repair kit ลองซ่อมตรงไหนซ่อมตรงนี้ดิ อ๋อเฮ้ยมัน อันเดียวมันซ่อมได้แค่นี้เหรอมันซ่อมได้แค่จุดเดียวว่ะชิบหาย <laughs> อย่างแพง ตั้ง40กว่าบาท อันนี้อะไร70กว่าบาทนะครับผม มันคือค้อนเนี่ยกับที่ดึง ผมคิดว่ามันน่าจะซ่อมเนี่ยอย่างตรงเนี้ยรถมันไม่ค่อยเรียบนะครับ จริงๆด้วยว่ะมันเป็นที่เคาะให้รถเรียบนะครับผม เจ๋งเจ๋ง เคาะเคาะเคาะ เคาะ3ครั้ง4ครั้ง4ครั้งเรียบนะครับผม เอาละ รถเราดูใหม่เอี่ยมขึ้นมาทันทีเว้ย รู้สึกว่ามันใช้ ได้แบบไม่จำกัดเลยเว้ยทุกคน แบบนี้ก็ดีดิไหนประตูฝั่งนี้ ซ่อมไหมอ๋อมันไม่มีให้ซ่อมแล้วอ่ะงั้นก็อันนี้คุ้มสุดนะครับผมไออันที่เป็นสนิมนั้นไม่ค่อยคุ้มนะตั้ง40กว่าบาทใช้ได้ครั้งเดียวนะครับใช้ได้จุดเดียวด้วยประเด็นมีเบาะซิ่งวะทุกคนเบาะ100กว่านะครับประเด็นคือถ้าเราจะ ซื้อเบาะนะครับเราก็ต้องถอดเบาะใช่ไหม มันต้องเอา อะไรออกก่อนนะ ซื้อเลยดีกว่าทุกคน เอ๊ะซื้อดีไหมหรือเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดี คิดหนักคิดหนักแต่ของแต่งมันมีเท่านี้จริงๆอ่ะทุกคนนะ หรือเปลี่ยนพวงมาลัยดีทุกคนเปลี่ยนพวงมาลัยซิ่งดีกว่านะครับผมนี่อันละ200ซื้อเลยดีกว่ามามีพวงมาลัยซิ่งแล้วเพราะว่าพวงมาลัยอันเดิมเนี่ยดูดิสภาพแบบว่า <laughs> สภาพไม่น่าใช้เลยนะครับมีอะไรให้ซื้ออีกมีแค่นี้หรอมั้งอันนี้พวงมาลัยอะไรวะเนี่ยหยิบได้ด้วยทุกคนครับ bus steering wheel นะครับพวงมาลัยรถบัส เอาไปทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยที่เปลี่ยนง่ายสุดก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับผมน่าจะง่ายสุด และน่าจะ work สุดละเฮ้ยนี่ร้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยร้านอะไรอ่ะ ต้องแวะแล้ว ตรงนี้เราน่าจะอยู่ตรงที่ MMM นะครับผมตัว M หลายๆตัวเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวจะลองแวะดูนะครับ ภาษาอะไรไม่รู้เนี่ย Federation s r a p i s r a k o t e ภาษาอะไรไม่รู้นะครับไหนลองเข้าไปดิเอาล็อกเขาบอกว่าเปิดถึง4 โมงเย็นเดี๋ยวอันนี้คือวันหรือเปล่าทุกคนลันดิ มาดินี่น่าจะเป็นวันนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แสดงว่าเสาร์อาทิตย์เขาไม่เปิดนะครับผม เฮ้ยมันคืออะไรอะ เหมือนเป็นอะไรอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนคืออะไรอะ น่าสนใจน่าสนใจ แต่เข้าไปไม่ได้ ได้แค่มองโหเที่ยงตรงแล้วผมยังไม่ได้ไปตัดไม้เลยทุกคน วันนี้ไม่น่าจะเสร็จว่ะ <laughs> จริงๆว่าวันนี้ไม่น่าจะเสร็จนะครับผม เที่ยงแล้วยังไม่ได้ตัดไม้สักชิ้นเลยนะเปิดฝาก่อนแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไป เราจะเติมให้เต็มเลยนะครับผมแนะนำว่าเวลาเรากดนอนอ่ะให้เรามาดับไฟก่อนนะครับผม ไม่งั้นแล้วมันจะปั่นไฟยันเช้าเลยนะทุกคน แล้วพอมันปั่นไฟยันเช้าคือแบบว่า น้ำมันมันจะหมดก่อนนะฮะเดี๋ยวอันดับต่อไปนะครับเราจะเอาประแจมา เปลี่ยนพวงมาลัยกันดีกว่าทุกคน ขันออกมาครับ ขันออกมาแล้วก็วางไว้นี่ เอาพวงมาลัยออกจะกดพวงมาลัยยังไงเอ้ามันร่วงออกมาแล้ว <laughs> มันร่วงออกมาแล้วเดี๋ยว เอาอันใหม่ใส่เข้าไป นี่พี่โคนก็เจ๋งหยิบน็อตมาขันครับ ว้าวพวงมาลัยใหม่โคตรเท่ไอ้ย่าไอ้ย่า อันนี้ชุด repair kit เดี๋ยวเอาไปเก็บเอาไปเก็บ อันนี้ชุดซ่อมตัวรถนะครับผม ชุดไว้เคาะตัวรถนะ อันนี้ก็พวงมาลัยก็ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันเอาประแจมาเก็บครับผม ไม่ได้ไม่ได้อุปกรณ์ทำมาหากินเรา เรียบร้อยผมยังไม่ได้ลองไอ้ที่ขุดนี่เลยว่ะไหนลองไปขุดอะไรตรงนี้ ไม่ได้ มันเขียนว่า no glass dump หุย เฮ้ยมันขุดได้ว่ะ no seed อ๋อมันขุดได้ว่ะทุกคน ขุดแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยเว้ย ฟิวฟ้าวไม่รู้ขุดไปเพื่ออะไรเหมือนกัน <laughs> เอ้ยเดี๋ยวบัก โอเคป่ะเดี๋ยวเราไป อันนี้ดีกว่า ไป save เกมก่อนกลัวครับกลัวว่ามันจะเด้งนะ คราวหน้าต้นพายไม่ต้องตัดไปทำไม้ฟืนแล้วทุกคน เอาไม้ต้นอันนี้ดีกว่า ต้นเมเปิลดีกว่านะครับผม หรือเปล่ามันมีอีกต้นหนึ่งคือต้นอะไรวะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งเนี่ยอันนี้ต้นอะไร ต้นบิช คือต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะทุกคน อาจจะแปลแบบไม่รู้เรื่องนะครับเล่นแบบโง่ๆนิดนึงนะครับผม โอเคเอาไม้ใส่รถนะครับ วันนี้จะได้ไหมเนี่ยต้อง64ท่อนเนี่ยไม่มีอะไรเกินความสามารถเราหรอกใช่ไหมเพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะครับ <laughs> ดูดิมันร่วงลงไปอีกแล้ว เอาใส่ตรงนี้ได้ไหม เอาใส่ไปในรถเลย <laughs> เนี่ยเสียดายจะได้ไปเที่ยวเดียวนะครับเอาใส่ไว้ในรถเลยแล้วกัน ดู ปิดประตูไม่ได้แล้วทุกคน ปิดประตูไม่ได้วะ <laughs> ไป ค่อยๆไปค่อยไป โอเคไปอย่างปราณีต ปราณีตสุดๆอะบอกเลย เต็มคันรถเนี่ย ค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบ เบาได้เบานะครับผม ไปแบบช้าๆ ได้พาเล่มงาม เอาละได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยอย่าล่วงดิ อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป โอเคได้อยู่ได้อยู่ มาครับ เรียบร้อยอีกกี่ท่อนวะน่ะเพิ่งได้18เอง <laughs> ตอนนี้เราก็เอาไม้มาได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม มันให้ใช้64นะครับตอนนี้เราได้มา35แล้ว เกินครึ่งแล้วทุกคนไปกลับบ้านกันดีกว่าไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมในที่นี้ก็คือ save นะครับ เปิดคอม save เพื่อความชัวร์นะครับว่าเกมมันจะไม่เด้งนะหรือเราจะไปแข่งรถก่อนดีวะแต่ผมว่า save ก่อนดีกว่า อันตรายอันตรายโอเค5 ทุ่มกว่าแล้วทุกคนคิดว่านะคิดว่ามันน่าจะยังไม่ไปกันแหละอุ๊ยลืมกินน้ำก่อนมา งานเข้าแล้วทุกคน ผมจะตายก่อนเปล่าวะเนี่ย ลืมกินอะไรก่อนมา งานเข้างานเข้าไม่มีอะไรติดรถมาด้วยประเด็นมาพร้อม 3 2 1 go ไป โอ้หิวน้ำจะจัดแล้วตอนเนี้ย เอาตายเฉย คืออะไร RIP ครับ ตายครับผม ตายแล้วมาเกิดที่บ้านเหรอ เอายังไง เดี๋ยวแล้วเราจะไปเอาอันนั้นยังไงเนี่ย ตายเฉยเลยนะครับ โอเค สรุปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหิวน้ำมากๆ เราจะตายนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นอนดีกว่า ผมไม่ไปไหนละ ไม่ไปแข่งรถแล้วทุกคน นอนดีกว่านะครับ ไปได้เวลานอน เฮ้ยเดี๋ยว แล้วนอนโดยไม่ได้กินน้ำมันจะหิวเปล่าวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เกมนี้แปลกๆนะครับ นึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ไหนได้ตายเลยนะครับผม กินโปรตีน กินน้ำนะครับ เรียบร้อย ไปตัดไม้กันต่อดีกว่า ผมจะต้องตัดไม้ให้เสร็จวันนี้ เอาล่ะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะทุกคนนะ น่าจะครบแล้วทุกคน สำหรับไม้ของเรานะครับผม ถ้ามันไม่ร่วงซะก่อน นั่นไงร่วงไปแล้วหนึ่ง <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะ เป็นการ ขนไม้ที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับผม มันจะชอบร่วงตามทางนะฮะ น่าจะครบแล้วมั้ง คิดว่านะครับ รอบนี้ก็น่าจะครบพอดีนะครับผม ชวบ โอเค move back farther แปลว่าอะไรวะ ออกไปไกลๆเหรอ แล้วก็ว้าวว้าว you are too far come back here เฮ้ย มาแล้วทุกคน โอ้ my god อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันสร้างแบบนี้เลยเหรอ เฟี้ยวฟราวเฟี้ยวฟราว นี่คือกระท่อมน้ำตาลใช่ไหม เฟี้ยวฟราวเฟี้ยวฟราวมันคืออะไรก็ไม่รู้ มันคืออะไร มีสวิตช์ไฟด้วยนะครับผม no electric ไม่มีไฟฟ้าใช้ อ๋อ เปิดไฟนะครับผม ไฟอยู่ตรงนู้น อันนี้คืออะไร เตาเผาเหรอ เห็น อ๋อ ขยำหนังสือพิมพ์ใส่อย่างนี้ได้ด้วย มันเหมือนเป็นเตา เผาตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเผาอะไรนะ มีเปิดวาล์วนงวาล์วน้ำด้วยนะครับ มีให้ดูอุณหภูมิหรือเปล่าอันเนี้ย เหมือนที่ต้มน้ำเมเปิลหรือเปล่า เราอาจจะผลิตน้ำเมเปิลเองนะครับ แล้วก็เอาไปส่งออกนะครับผม นี่ไง maple syrup นะครับ แล้วก็น่าจะเปิดใส่ขวดขาย น่าจะประมาณนั้นนะครับผม ตรงนี้ก็มีอะไรเนี่ย vacuum pump ไม่สามารถ run ได้นะครับผม ศูนย์ maple tree ต้นไม้ connect เราต้องเชื่อมต้นไม้ด้วยนะครับผม เชื่อมต้นไม้กับ vacuum pump Home Generator not running หมายถึงว่าเราต้องปั่นไฟที่บ้านก่อนเหรอ แล้วตรงนี้ถึงจะใช้ได้เหรอ หรือเปล่าวะทุกคน แล้วมันต่อสายไฟกันไปยังไงวะ มันถึงจะใช้ได้ <laughs> กระโดดขึ้นไปได้ไหม กระโดดขึ้นไปดูได้ไหมเนี่ย ชึบ อ๋อ ไม่มีอะไรนะข้างบน ไหนลองกลับบ้านแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงดิ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านแล้วก็เดี๋ยวเรามาอีกรอบนึงนะครับ มันน่าจะเป็นที่ผลิต maple syrup แหละทุกคน เอา อะไรเนี่ย ขับรถอะไรของผมวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย รู้สึกมึนหัวซะเหลือเกินนะเมื่อกี้มันบอกว่า generator ยังปั่นไม่ได้อ่ะไหนลองดิไหนไปลองดูซิ มันจะใช้ได้หรือยังนะครับ generator ปั่นแล้ว No Tree Connect เราจะต้องเชื่อมต่อต้นไม้กับ Welcome Pump นะครับผม เชื่อมต่อยังไงอะ เดี๋ยวลองดูดิไฟใช้ได้ยัง ถ้าไฟใช้ได้ก็แสดงว่ามันปั่นจาก generator ที่บ้านนะครับผมโอ้ไฟใช้ได้แล้วนะครับผมสว่างแล้ว โอ้เข้าท่าเข้าท่า ตอนนี้ Sunday วันอาทิตย์ ผมว่าน่าจะต้องไปซื้อไอ้ของในร้านนั้นแน่เลยอะร้านที่วันอาทิตย์มันปิดอะทุกคนวันเสาร์อาทิตย์มันปิดอะ แล้วผมจะไปซื้อยังไงวะเนี่ยแต่นี้มันเป็นวันอาทิตย์นะครับผม โอเคเบรกก่อน เดี๋ยวค่อยวางแผนกันใหม่นะครับตอนนี้มา save เกมก่อนทุกคน save ให้มันอุ่นใจนิดนึงเอาเปิดคอมก่อนดิ โธ่ <laughs> ลืมเปิดคอมอ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย